อาจารย์
เออพระอาจารย์เอง
ค่ะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่าคุณพ่อคุณพ่อสำราญป่วยเป็นไรล่ะ
เป็นโรคปอดโรคหัวใจค่ะปอดติดเชื้อค่ะพระอาจารย์
ปิดมาจากบ้านหรือติดที่โรงพยาบาล
ติดจากบ้านค่ะพระอาจารย์
เออแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะพ่ออาการตอนนี้
ตอนนี้ก็รู้สึกตัวดีแต่ว่าปอดยังติดเชื้ออยู่มีไข้
อืม
ค่ะ
แล้วหมอบอกว่าไงบ้างล่ะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าปอดปอดติดเชื้อไปห้าอ่าสามสามส่วนในห้านะคะ
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ก็เหมือนมีภาวะหัวใจเฉียบพลันค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาเรื่อง
ค่ะค่ะ
เรื่องป่วยช่างมันแต่มาพูดเรื่องธรรมะกันดีกว่าเอาพ่ออยู่ไหนล่ะ
เนี่ยค่ะกำลังฟังอยู่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่าพ่อพระอาจารย์นี่เสียงพระอาจารย์นะ
ค่ะ
พระอาจารย์มาเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
อ่าส่วนร่างกายก็หมอรักษาไปลูกดูแลไปส่วนทางจิตใจก็พระอาจารย์มาเป็นกำลังใจให้พ่อนะเอาธรรมะนะพ่อนะเอาธรรมะเอาใจให้สงบนะอยู่กับพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆก็ได้อยู่กับธรรมะก็กำหนดใจอยู่อย่างนี้แหละส่วนสังขารก็กายป่วยก็ป่วยไปแต่จิตใจให้อยู่กับธรรมะอยู่กับความดีแล้วก็พ่อเคยมาสร้างทางขึ้นเจดีย์มาสร้างกับพระอาจารย์ก็รำลึกถึงความดีอันนั้นแหละส่วนอันอื่นก็ปล่อยวางภาระนั้นไปอย่าไปใส่ใจเรื่องอื่นเลยนะพ่อนะไม่มีประโยชน์ส่วนร่างกายก็หมอก็รักษาไปลูกก็ดูแลไปเครื่องช่วยหายใจยาหยูกยาอะไรเขาก็หามาให้แหละไม่ต้องกังวลกับเป็นกับตายอะไรหรอกอยู่กับธรรมะอยู่กับคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่กับเสียงพระอาจารย์นี่แหละพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆอยู่กับเจดีย์วิหารอยู่กับสิ่งที่มันสะอาดใจของเราปลงวางสบายใจของเราสบายจิตของเราสบายก็สบายแหละพ่อเอ้ยส่วนภาระอันอื่นๆเกี่ยวกับร่างกายหรืออะไรอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลแล้วเป็นผู้ไม่กังวลกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำใจให้ผาสุกนะพ่อนะทำใจให้เย็นสบายนะผาสุกเย็นใจเราผาสุกเย็นใจแล้วสบายหมดเอาเป็นว่ากายก็ปล่อยมันไปตามให้หมอรักษาไปรักษาได้ก็รักษา
ค่ะ
รักษาไม่ได้ก็ปล่อยไปตามสภาพของมันส่วนทางด้านจิตใจ พ่อก็มีสติรำลึกถึงบุญถึงกุศลเด้อ พุทโธพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ๆมาปรากฏ ธัมโมพระธรรมมาปรากฏสังโฆพระสงฆ์มาปรากฏเด้อพ่อเด้อ อยู่กับอันนี้เด้ออยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆเด้อ เอาอย่างนี้นะพ่อนะอย่างอื่นไม่ต้องเอา นะเอาอย่างนี้นะนะพระอาจารย์ให้พรนะ
ค่ะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจฉิตังตุมหังชิปะเมวะชมิจตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโจติระโสยะถาสบิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญพรเจริญธรรมนะพ่อเด้อเอาธรรมะเด้อ แค่นี้แหละเนาะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะ